หลวงพ่อหมึกเป็นชาวไทยเกาะกงบวชเป็นพระอยู่ที่วัดปากคลองท่านมีชื่อเสียงในเรื่องฌานบารมีที่แก่กล้าคาถาอาคมเครื่องรางของขลังทั้งยังเป็นแพทย์แผนโบราณรักษาด้วยสมุนไพรและมนต์คาถา ทำให้เป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของผู้คนอย่างกว้างขวาง มีเรื่องราวมากมายกล่าวถึงปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อหมึกว่าท่านมีฌานอย่างรู้ล่วงหน้า ครั้งหนึ่งท่านเคยทำนายว่าจะมีเครื่องบินตกที่อินเดีย3 วันต่อมาก็เกิดขึ้นจริงตามนั้นวันหนึ่งขณะที่ช่างกำลังก่อสร้างโบสถ์ท่านก็เอ่ยขึ้นว่า จะสร้างไปทำไมเดี๋ยวก็มีคนมาเอาไปหมด ซึ่งต่อมาเมื่อเขมรแดงยึดอำนาจทหารก็เข้ามารื้อเอาไปจนหมดจริงๆกล่าวกันว่าคนจะคลอดลูกถ้าได้ดื่มน้ำมนต์หลวงพ่อหมึกจะคลอดง่ายโดยไม่เจ็บไม่ปวด หลวงพ่อหมึกมรณภาพที่วัดโอบยามจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาในยุคเขมรแดงเข้ายึดอำนาจพุทธศักราช 2518 แต่ศพของท่านหายไปโดยไม่มีใครทราบ วัตถุมงคลต่างๆของหลวงพ่อหมึกขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์จึงมีผู้แสวงหาเพื่อนำไปบูชาอย่างแพร่หลายทั้งในไทยและกัมพูชา